น,นี้นะคะรีเสิร์ฟคืออะไรนะคะรีเสิร์ฟจะเป็นนะคะเขาบอกว่าเป็นกุญแจดอกสําคัญในการยุดนะคะสุขภาพชีวิตที่ยืนยาวให้เรานะคะเขาบอกว่ารีเสิร์ฟเนี่ยจะไม่ใช่แค่ทําให้เรามีอายุยืนยาวมากขึ้นเราอยากมีอายุยืนกันใช่ไหมคะแต่ที่สําคัญกว่าน,นั้นคือเราอยากมีอายุยืนอย่างแข็งแรงนะคะซึ่งกุญแจดอกสําคัญเดี่ยน,นี้ก็คือเจ้าตัวรีเสิร์ฟนี่เองนะคะ สารสำคัญในรีเซิร์ฟนะคะตัวนางเอกในรีเซิร์ฟก็คือเจ้าตัวเลสโซลาเท่ากับตัวโพลีฟีนอลนะคะสองตัวนี้คืออะไรคะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะคะ <S <S เขาบอกว่าในรีเซิร์ฟเนี่ยนะคะหนึ่งซองเล็กๆที่เดี๋ยวเราจะได้ดูได้เห็นแล้วก็ได้ทานกันด้วยนะคะวันนี้นะคะจะประกอบด้วยนะคะ สารสกัดจากนะคะอันนี้เลยนางเอกของเราน้ำองุ่นแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะเข้มข้นนะคะเชอรี่นะคะเชอรี่เข้มข้นน้ำทับทิมชาเขียวอะไคเบอรี่นะคะบุรเบบรี่แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะอุดมสมบูรณ์ไหมคะ สมบูรณ์นะคะทีนี้ไม่ใช่แค่แแหลายๆคนจะมองว่าแค่เขาเป็นน้ําผลไม้นะคะทําไมจะต้องมาทานน้ําผลไม้กันในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะไม่ใช่แค่น้าผลไม้เขาแตกต่างจากน้ําผลไม้อื่นๆอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่านะคะ <_ S 1> เรสซอรทเทลเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่มาจากส่วนของเปลือกเมล็ดองุ่นนะคะไม่ใช่แค่องุ่นไม่ใช่แค่น้ำองุ่นนะคะแต่ว่าต้องเป็นสารสกัดจากเปลือกเมล็ดองุ่นนะคะซึ่งทําให้อยู่ในรูปของเจลเพราะฉะนั้นดนื่มง่ายนะคะ อร่อยไหมแล้วถ้าบอกว่าเป็นอาหารเสริมน่ากินไหมคะน่ากินน่าทานไหมคะนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับเป็นเม็ดเม็ดให้กลืนเข้าไปเนะาะแถมยังต้องดื่มน้ำตามเยอะๆอร่อยก็ไม่อร่อยนะคะและนอกจากนั้นเขาไม่ใช่แค่ทําให้เป็นรูปเจลทําให้ดื่มอร่อยแค่นั้นนะคะเขาบอกว่า เจ้าตัวรีเซิร์ฟของเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่าพวกสารสก,กัดที่อยู่ในรูปแคปซูลถึง200เท่านะคะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเรากินรับประทานยาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลนะคะกว่าจะเข้าไปกว่าจะดูดซึมก็ใช้ววเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในขณะที่ตัวรีเซิร์ฟของเรานะคะเป็นเจลเป็นในรูปเจลดูดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะไม่ถึง5นาทีก็ดูดซึมได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ และนอกจากนีนน้โดยรวมแล้วนะคะเขาจะช่วยทําอะไรได้บ้างนะคะสารทั้งหมดเนี่ยนะคะจะทําหน้าที่ร่วมกันในการนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งนะคะและงับการจเจริญเติบโตของพวกเนื้อเยื่อที่ผิดปกติทั้งหลายนะคะลดอาการอนักเสบต่างๆนะคะคนที่เจ็บข้อนะคะพวกนี้ช่วยได้นะคะลดความเสี่ยงต่อการเป็นความดันโลหิตส,สูงโรคหัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพวกนี้จะมาเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเมื่อเรามีฐานะดีขึ้นนะคะมีอะไรตามมาคะนะคะ หลังจากได้เงินเป็นแสนเป็นร้านต่อเดือนกันแล้วอะไรตามมาด้วยรู้ไหมเรากินเยอะขึ้นเราไม่ค่อยออกกาลังกายโรคต่างๆตามมาด้วยนะคะถ้าจะเอาเงินที่ได้มาไปรักษาโรคต่างๆก็กระไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเอามาซื้อรีเซิร์ฟพันกันดีก,กว่าค่ะนะคะอ่ะนะคะ,นนะ,คะทีนี้มาดูนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังมีอุดมไปด้วยพวกแอนโทไซยานินนะคะซึ่งมาจากพวกนะคะบลูเบอร์รี่นะคะพวกคารเบีรี่นะคะ พวกเบอร์ี่ทั้งหมดที่เราบอกอยู่เนี่ยนะคะเขาจะเป็นเขาจะได้ชื่อว่าเป็นพวกนะคะซุปเปอร์ฟรุตก็คือเป็นผลไามา้ที่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยนะคะบางยี่ห้อเขาก็จะมีแค่น้ำทับทิมบางยี่ห้อมีแค่อาไเบอร์รี่นะคะบางยี่ห้อก็มีแค่บูเบอรี่นะคะแต่ของเราอุดมไปด้วยหลายๆตัวเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังดองไปด้วยพวกกรดอะมิโนจาเป็นที่ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องย่อยอาหารโดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนะคะเริ่มเข้าเลข4ี่เลข5จะเริ่มท้องอืดง่ายขึ้นเพราะระบบการย่อยอาหารจะไม่ค่อยดีนะคะตัวรีซอสจะทําให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นนะคะเขาบอกว่านะคะคอนเซปต์ของรีซอสเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยทํำให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่เหมือนสภาวะที่ขาดอาหารนะคะปกติเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายถ้าปกติเปรียบเทียบในระหว่างคนที่ผอมกับคนที่อ้วน เขาบอกว่าคนที่ผอมเนี่ยนะคะหรือว่ารับประทานอาหารในขนะที่จํากัดเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้ยืนยาวกว่าคนที่อ้วน,นนะคะเพราะว่าเขามีการเปรียบเทียบนะคะอันนี้เขาไม่เปรียบเทียบกับคนแล้วนะคะเขาทดลองในหนูนะคะเขาจับหนูมาตัวหนึ่งนะคะให้กินอาหารจนอ้วนเลยให้กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนไม่ต้องทําอะไรมากสบายเชื่มันก็อ้วนกลมส่วนหนูอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ให้อยู่ในสภาวะของการจํากัดอาหารได้รับอาหารเป็นมื้อในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะคะปรากฏว่านะคะหนูตัวที่ถูกจํากัดอาหารเนี่ยมีสุ ภาพแข็งแรงกว่านะคะแล้วก็มีอายุยืนยาวกว่าหนูที่อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวรีเสิร์ฟเนี่ยจะทําหน้าที่เข้าไปคลายๆกันนะคะตัว สารสำคัญที่อยู่ในเม็ดองุ่นของเราเนี่ยนะคะตัวเลสโซล่าเท่าเนี่ยจะทําให้ร่างกายเราอยู่เหมือนสภาวะจํากัดอาหารโดยที่เราไม่ต้องจัจำกัดอาหารในปริมาณที่มากเกินไปยังสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีเสิร์ฟเลยทำให้เราสามารถที่จะมีอายุยืนยาวอย่างแข็งแรงได้นะคะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของรีเสิร์ฟเลยนะคะทําให้เรามีอายุยืนยาวแต่แข็งแรงนะคะ นอกจากน,าน,นั้นนนะคะเรซลาเท่ายังช่วยลดโอากาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจขัดเลือดแล้วก็หัวใจล้มเหลวนะคะซึ่งเป็นอัตราการตายที่เพิ่มขึ้นสําหรับผู้สูงอายุปัจจุบันของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยปกติหรือผู้ป่วยเบาหวานนะคะมีการทดลองพบว่าตัวรีเหิร์งเนี่ยสามารถที่จะช่วยนะคะตัวเลซโซราเท่าที่อยู่ในรีเหิร์งเนี่ยนะคะสามารถที่จะช่วยลดปริมาณน้ําตาลในเลือดได้โดยที่เขายังใช้ชีวิตตามปกตินะคะ และนอกจากนั้นนะคะยังช่วยลดโอกาสในการเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งต่างๆนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆในร่างกายเราด้วยนะคะน <c oughs> อกจากนั้นนะคะเราไม่ได้มีแค่น้าสกัดไม่ได้มีแค่สารสกัดจากเปลือกเมล็ดอ,อ,องุ่นขอโทษค่ะเปลือกของผลองุ่นสารสกัดจากมาเมล็ดองุ่นน้ำองุ่น เรายังมีตัวน้ำเชอรี่เข้มข้นนะคะซึ่งเขาบอกว่าน้ำเชอรี่เข้มข้นตัวนี้นะคะสามารถที่จะอุออดมไปด้วยวิตามินซีนะคะที่สูงกว่าส้มถึง30-80ถึงเท่ามีสนมีสารแ,แอนโทไซยานินนะคะอันนี้ก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเหมือนกันช่วยเสริมกับเจ้าตัวเ,เลซลาเทลของเรานะคะแล้วก็ช่วยปกป้องอาการอักเสบนะคะพวกคนที่ออกกําลังกายกล้ามเนื้ออักเสบบ่อยๆนะคะหรือว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยจะมีการอักเสบบริเวณข้อได้บ่อยขึ้นนะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็ เดิมคะ่ะอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะสารตัวต่อมาแทบไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยนะคะสารสกัดจากน้ำทับทิมนะคะตัวนี้อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นปัจจัยสาคัญที่ทําให้เราแก่อย่างรวดเร็วแก่ก่อนวัยนะคะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังทําให้เกิดพวกโรคมะเร็งนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะคนที่นะคะ อาการเริ่มมีอายุมากขึ้นเริ่มหลงหลงลืมลืมนะคะวันนี้เอ๊ะกำลังจะออกจากบ้านอ้าวยังไม่ได้ปิดนู่ยังไม่ได้ปิดนี่กลับไปใหม่นะคะตัวนะคะสารสก,กัดจากน้าทับทิมจะช่วยเราได้นะคะแล้วก็จะช่วยปรับระดับฮอร์โมนให้เป็นปกติมากขึ้นนะคะช่วยฟอกเลือดช่วยระดับการไหลเวียนของเลือดนะคะหน้าทางนะคะผ่านไป3ตัว น่าจะแจกเพิ่มอีกซองเนาะยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเขายังอุดมไปด้วยอะคายเบอรี่นะคะตัวนี้เป็นพืชที่เป็นซูเปอร์ฟรุตอีกแล้วนะคะอุดมไปด้วยนะคะสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกแล้วนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะแล้วก็ตัวนี้สําคัญนะคะช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลเีเซอไรในร่างกายเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครเริ่มสะสมคอเลสเตอรอลตกลีกสไลด์รีบดื่มเยอะๆนะคะจะได้ช่วยขจัดออกไปนะคะนอกจากนั้นค่ะอีกตัวหนึ่งบูเบอรี่เข้มข้นนะคะตนนัวนี้นอกจากทําให้รสอร่อยขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังทําให้สุขภาพตาของเราดีขึ้นด้วยะคะ่ะคนที่ตากแดดเยอะๆนะคะต้องขับรถแล้วเจอแสงแดด ะะหรือว่าคนที่ใช้สายตาตอนอยู่หน้าขอมพิเตอร์เยอะๆเนี่ยตาจะเมื่อตาจะเมื่อยล้าเร็วนะคะตาจะทําให้เกิดระยะยาวเนี่ยมีโอกาสเป็นต้อกระจกหรือต้อหินได้เยอะขึ้นนะคะถ้าเกิดรับประทานตัวรีเสิร์ฟอย่างต่อนเนื่องจะรู้สึกว่าตาเนี่ยจะชุ่มชื้นขึ้นตาไม่แห้งนะคะแล้วก็มองเห็นตอนกลางคืนได้ดีขึ้นนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะ คนที่เป็นพวกระบบเส้นเลือดนะคะ <c oughs> เส้นเลือดขอดนะคะภาวะเส้นเลือดตีบพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นเลือดเนี่ยจะต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องในระยระเวลายาวพอสมควรนะคะนอกจากนั้นค่ะตัวที่เรารู้กันมานานแล้วว่าดีกับร่างกายนะคะ ก็คือตัวอโลเวร่าหรือว่าว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยในการเรื่องทําให้ช่วยระบบเรื่องการย่อยอาหารนะคะแล้วก็ลำไส้เราสะอาดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบทานจุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยทานพวกกากอาหารนะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ลำไส้เราดีขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวที่สําคัญมากมากอีกตัวหนึ่งนะคะชาเขียวนะคะเราจะเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเพราะเขาดื่มชาเขียวกันเยอะมากนะคะเพราะฉะนี้รือไม่ได้ที่จะเอามาใส่เข้าไปในรีสิร์ทของเรานะคะเพื่อจะช่วยนะคะตัวชาเขียวจะมีทั้งตัวอีพ c a t นิชินนะคะพวกนี้จะช่วยในการต่อต้านนะคะสารพิษแล้วก็ช่วยยับยัง้งการเจริญเติบโตของมะเร็งนะคะนอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะถ้าเกิดใครสังเกตด,ดีจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอ้วน ถึงะะแม้เขาจะรับประทานอาหารที่อาหารของเขาเนี่ยบ้านเขาว่าเราทานนมพร่องมันเนยบ้านเขาทานนมเพิ่มมันเนยแต่เขาก็ยังไม่อ้วนเพราะว่านอกจากเขาเดินเนอยอะแล้วเขายังรับประทานชาเขียวซึ่งชาเขียวเนี่ยจะช่วยในการลดน้าหนักได้ด้วยนะคะอันต่อมานะคะเขาก็ยังช่วยนะคะตัวคอเลสเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยเรื่องการทํางานของเม็ดเลือดแล้วก็ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายเรานะคะทีนี้มาดูว่าฟังแล้วยังต้อง ตอบอีกไหมว่าทําไมต้องดื่มรีเซิร์ฟนะคะไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะเพราะว่าการทํางานทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาช่วยในการทําให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะช่วยปกป้องร่างกายจากเราจากอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ยังช่วยทําให้นะคะโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคความดันสูงนะคะพวกนี้ดีขึ้นหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าแล้วทําไมถึงต้องทำมาเป็นซองทาเป็นเม็ดเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาทํากันได้ไหมนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าในการที่ทําให้รีเสิร์ฟเป็นรูปของไบโอเจลเนี่ยจะทําให้ตัวรีเสิร์ฟเนี่ยดูดซึมได้ทันทีที่เราดื่มเข้าไปนะคะไม่เกิน5นาทีเขาสามารถดูดซึมได้เลยในขณะที่ถ้าเราทําเป็นเม็ดเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรารับประทานยาดีๆยี่ห้อดีๆเขาก็จะแตกตัวง่ายแล้วก็ดูดซึมดีนะคะแต่นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางยี่ห้อเข้าไปเป็นเม็ดก็ออกมาเป็นเม็ดนะคะ เสียไปเสียเงินไปกล่องละพันสองพันออกมาก็พันสองพันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีเซิร์ฟทานเข้าไปซองหนึ่งมั่นใจเลยว่าเขาดูดซึมได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในรูปของเหลวนะคะทีนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าทานเยอะๆได้ไหมอร่อยอยากทานัวละหลายๆซองเลยนะคะจนไม่เป็นไรขอทานก่อนอร่อยดีนะคะสุขภาพดีด้วยนะคะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้มีความปลอดภัยแล้วก็ได้รับออยแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะทานเยอะเกินไปแล้วจะมีอันตรายหรือเปล่านะคะก็เหมือนกับเราทานน้าผลไมท้ทั่วไปเพียงแต่ว่าเป็นน้ําผลไม้ที่เข้มข้นมากตัวหนึ่งนะคะเหมือนอาหารอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเกิดถ้าเกิดไวๆกับพวกสารอาหารบางตัวอาจจะเกิดอาการมวนท้องเล็กน้อยซึ่งไม่ค่อยได้มีเยอะมากนะคะอาการนี้นะคะบางท่านอาจจะมีการปวดหัวบ้างเพราะว่าตัวนี้จะช่วยทําให้ระดับน้าตาลในร่างกายเราดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงของน้าตาลเร็วขึ้นอาจจะมีการปวดหัวแต่ถ้าเกิดทา อย่างต่อเนื่องอาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะทีนี้นะคะวิธีทานให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะเน้นว่านะคะควรจะทานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการรับประทานเนี่ยควรจะรับประทานเวลาท้องว่างนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดนะคะ ช่วงเวลาท Aid, ี่รับประทานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถรับประทานได้ตอนเช้าตอนตื่นนอนมาเนี่ยจะดีมากเพราะว่าการที่เราไปเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระตอนเช้าเนี่ย ine, จะทําให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็ทํางานได้อย่างเต็มที่เราก็จะสดชื่นนะคะกระปี้กระเป๋าและถ้าเป็นไปได้เนี่ยก่อนนอนก็ควรทานเพื่อที่จะให้ช่วงที่เรานอนเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายเรากําลังฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะถ้าเรามีสารอาหารเข้าไปช่วยในการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยตอนตื่นมาเราก็จะสดชื่นอีกเช่นกัน ะะระยะเวลานะคะก็รับประทานกันตั้งแต่2อถึงสสัปดาห์ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะส่วนเรื่องความรู้สึกที่ดีขึ้นทั้งตัวเนี่ยจะรู้สึกตั้งแต่บางคนท่าไวเนี่ยก็ประมาณ5้ถึงเวันนะคะอย่างต่อเนื่องก็จะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสําหรับรีเซิร์คราว